วันนี้ใครจะจ่ายเงินคะ
มารินค่ะ มารินมีตังค์เยอะค่ะ
ไม่ใช่ไม่ ไม่
อะไรนะคะ
มา
มาริน
มาจริงมา
อ๋อ มาคินมารินเป็นอะไรกันคะ
เป็นพี่น้องกัน
เป็นพี่น้องกัน
โอ้โห เก่งจังเลย
และอาฮิมอาไทยเป็นใครคะ
เป็นพี่น้องกัน
อืม
ชอบอยู่ตัวนี้ไม่ชอบอยู่
แล้วมารินชอบมากับใครคะ
ชอบมาจากโมด
อะไรนะคะ
ชอบมาจากเพื่อนแม่
อ๋อชอบมากับเพื่อน
โอ้สนุกใช่ไหมะ
ไม่มีแม่ ไม่มีแม่
อ๋อ อ๋อเพื่อนแม่แต่ไม่มีแม่
แม่ไม่อยู่
เพื่อนแม่พามาเที่ยว
เรื่อง
มารินชอบ
เมื่อไหร่ชีแกล่ะ
อุ้ยดูคนนี้สิเขาถือเทียนเห็นไหมเห็นไหม
เดินเรียนมันจะ
ซื้อขนมลุงย่าย่าไปไม่ถูกตรงเนี้ยซื้อขนมตรงอือฮึลุงไม่เป็นอะลุงหน่อยดิคะไปไม่ถูกไปซ้ายไปขวาเนี่ยถ้าไปไม่ถูกอ่ะเอ้ย เออ
เอ้าพี่เขาร้องเสร็จแล้วค่ะ พี่ร้องเพลงเสร็จแล้วใช่ไหมคะ พี่ร้องเพลงเสร็จแล้วค่ะ
อดดู
โอ้ดู
ไม่สบาย
อ่ะสวัสดีกลุ่มกลุ่มก่อนค่ะ
บ้าจริงจุนจุนไม่สบาย
ใช่ใช่ไม่สบายแต่ต้อง
เป็นหวัด
ต้องสวัสดีกลุ่มกลุ่มก่อนค่ะอ่ะเจอกลุ่มกลุ่มแล้วยังไงต้องสวัสดีใช่ไหมคะ
ไหนสวัสดีค่ะกุ้งกุ้งยังไง
สวัสดีกลุ่ม
ไม่ไอสวัสดิ์
แล้วต้อง
อุ๊ย จะได้กินเหรอคะในเนี้ย
สวัสดีก่อน
สวัสดีค่ะ
รัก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 
ดูอยู่
เย้ดูให้ดูอาฮิม
อ่าอ่าแม่เป่า
ดูอาฮิม เปล่าเลยค่ะ อีกอันอีกอันอีกอัน
เอ๊
เย้